บอดี้สูทของลิซ่า ปักรูปของโรซาพาร์คจริงเหรอ ดราม่าชุดลิซ่า ที่งาน Met Gala ที่ต้องรู้ให้ครบ ศิลปะที่โลกต้องเข้าใจใหม่ สวัสดีจ้า วันนี้แอดจะมาพูดถึงเรื่องราว ที่เหล่าแอนตี้ทั้งหลาย พูดถึงชุดของน้องลิซ่ากันสักหน่อย เพราะดราม่าจากชุดในงาน Met Gala 2025 นี่ มันร้อนแรงยิ่งกว่าต้มยำกุ้ง ลิซ่าปรากฏตัวในชุดบอดี้สูทลายลูกไม้สีดำ จาก Louis Vuitton ประดับคริสตัลและมุกสวยปัง สมฐานะซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก แถมชุดนี้ยังมีความหมายลึกซึ้งสุดๆ แต่ทำไมจู่ๆ ในอินเทอร์เน็ตถึงเดือดปุดๆ ว่าใบหน้าบนชุดของลิซ่า คือโรซาพาร์ค ไอคอนด้านสิทธิพลเมือง แม้แต่แอดเองตอนแรกก็แอบคิดแบบนั้น แต่เดี๋ยวก่อน มาฟังความจริงกันดีกว่า ในค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา โลกออนไลน์ถึงกับแตกตื่น เมื่อเห็นชุดของลิซ่า แอดเองก็เกือบหล่นจากเก้าอี้ ตอนเห็นชาวเน็ตถามกันว่า นี่มันภาพโรซาพาร์คที่เป้ากางเกงของลิซ่าหรือเปล่า โอ้ย ดราม่ามาเต็ม บางคนถึงขั้นบอกว่าชุดนี้ไม่เหมาะสม ดูไม่ให้เกียรติประวัติศาสตร์ แต่แอดขอเบรกก่อน เพราะมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด หลังจากที่แอดไปสืบมา แบบไม่ต้องจ้างนักสืบ ความจริงก็ปรากฏ ตัวแทนของเฮนรี่เทเลอร์ ศิลปินที่ร่วมงานกับฟาเรลวิลเลียม ในการออกแบบชุดของลิซ่า ได้ออกมาชี้แจงผ่านสื่อ อย่าง Vulture ว่า บุคคลที่อยู่บนชุด Louis Vuitton ของลิซ่า ไม่ใช่โรซาพาร์ค แต่เป็นเพื่อนบ้านของเฮนรี่ ใช่แล้วจ้า ใบหน้าบนชุดนี้ รวมถึงชุดอื่น ๆ ในคอลเลกชันของ Louis Vuitton ที่ใช้ผลงานของเทเลอร์ ล้วนมาจากชีวิตจริงของเขา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือเพื่อนบ้าน ไม่มีโรซาพาร์ค หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์คนไหนอยู่ในภาพเลย เฮนรี่เทเลอร์นำภาพจากงานศิลปะของตัวเอง ที่สะท้อนชีวิตประจำวันของคนใกล้ตัว มาส่งต่อให้ LVMH ใช้ในคอลเลกชันเปิดตัวของฟาเรล กับ Louis Vuitton ตั้งแต่ปี 2023 ซึ่งสื่อใหญ่อย่าง The New York Times และ Hyperallergic ก็ยืนยันตรงกันว่า ใบหน้าบนบอดี้สูทและเบลเซอร์ของลิซ่า เป็นภาพของคนที่ศิลปินรู้จักจริง ๆ และไม่ใช่ไอคอนทางประวัติศาสตร์แต่อย่างใด และที่สำคัญ ชุดนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ นะจ๊ะ เพราะฟาเรลวิลเลียม ซึ่งเป็นถึงประธานร่วมจัดงาน Met Gala 2025 ครั้งนี้ มีส่วนร่วมในการออกแบบชุดของลิซ่าด้วย ตัวพ่อแห่งวงการแฟชั่น และดนตรี อย่างฟาเรล มาร่วมงานกับเฮนรี่เทเลอร์ค่ะเพื่อรังสรรค์ชุดนี้ แอดว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่า ชุดของลิซ่าจะต้องถูกพิจารณามาอย่างดีแน่นอน ทั้งในแง่ความสวยงาม และความเหมาะสมกับทีมงาน เรียกว่าผ่านการตรวจสอบมาแบบดีทุกองศา แอดว่าชุดนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังมีความหมายลึกซึ้ง เพราะมันสะท้อนเรื่องราวชีวิตจริงของคนธรรมดา ผ่านงานศิลปะของเฮนรี่เทเลอร์ ซึ่งเข้ากับธีม Super Fighting Black Style ที่เฉลิมฉลองวัฒนธรรม และความหลากหลายของคนผิวดำ แอดเข้าใจว่า ทุกคนอาจตีความผิดได้ แต่การที่เรารีบตัดสินโดยไม่รู้ความจริง มันเหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวผิดชามนั่นแหละ กินไปแล้วถึงรู้ว่าไม่ใช่ ลิซ่าในฐานะศิลปินระดับโลก เธอเลือกชุดนี้เพื่อสื่อถึงศิลปะและวัฒนธรรม ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ใคร แถมการที่เธอไปยืนเฉิดฉายในงาน Met Gala ยังเป็นการพิสูจน์ว่า เด็กไทยคนนี้ไปไกลถึงดวงดาวแล้ว แอดภูมิใจแทนจริง ๆ แอดขอฝากไว้ว่า ก่อนที่เราจะโยนดราม่าใส่ใคร ลองหาความจริงก่อนดีกว่าเนาะ เรื่องนี้สอนให้แอดรู้ว่า ถึงแอดจะอยากเมาส์แซบแค่ไหน ก็ต้องเช็คข้อมูลให้ชัวร์ ชุดของลิซ่าไม่ใช่การล้อเลียน หรือดูหมิ่นประวัติศาสตร์ แต่เป็นการนำเสนอศิลปะที่สวยงาม และมีความหมาย หวังว่าทุกคนจะหายข้องใจ และไปชื่นชมความปังของลิซ่ากันต่อนะจ๊ะ ต่อไปแอดขอพูดถึงความฮอตประหลอดแตกของน้องลิซ่าต่อเลย ไม่ว่าจะงานไหน ระดับโลกหรือจักรวาล น้องก็ครองใจโซเชียลได้แบบอันดับหนึ่งขาดลอยทุกครั้ง แอดไปสืบข้อมูลจาก Brandwatch Consumer Research มาให้แล้ว รับรองว่าตัวเลขที่เห็นนี่คือหลักฐานชั้นดี ว่าลิซ่าคือตัวแม่แห่งวงการบันเทิงโลก พร้อมแล้ว ไปดูกันเลยว่าความปังของน้องเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่งานใหญ่สุดแห่งวงการภาพยนตร์ งานออสการ์ครั้งที่ 97 เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2025 แอดบอกเลยว่าน้องลิซ่ามาแรงแบบไม่มีใครต้าน จากข้อมูลของ Brandwatch ที่เก็บจากโพสต์สาธารณะบนโซเชียลมีเดีย บล็อก ฟอรัม และเว็บรีวิว พบว่าลิซ่าถูกพูดถึง 529,949 ครั้ง ใช่แล้วจ้า อันดับหนึ่ง แบบทิ้งห่างอาเรียนาแกรนเด 192,781 ครั้ง และโดจาแคท 83,660 ครั้ง ไปไกลโข แอดเห็นตัวเลขแล้วถึงกับร้องว้าว เพราะนี่ไม่ใช่แค่ปังในวงการเคป๊อปนะ แต่เป็นการครองใจคนทั้งฮอลลีวูด ลิซ่าก้าวไป ยืนบนเวทีโลกแบบสง่างามสุดๆ แอดนี่ภูมิใจแทนจนน้ำตาจะไหล ต่อกันที่งาน Coachella Week 1ระหว่างวันที่ 10-14 เมษายน 2025 งานนี้ Brandwatch เขาบอกว่า ทะเลทรายโคเชลล่าที่ว่าร้อนแล้ว แต่ความรักออนไลน์ที่มีต่อเคป๊อปร้อนยิ่งกว่า และใครล่ะที่ฮอตสุด แน่นอนว่าเป็นลิซ่า น้องถูกพูดถึง 3,916,013 ครั้ง ฟังไม่ผิดจ้า เกือบ 4 ล้านครั้ง ทิ้งห่าง ENHYPEN ที่ถูกพูดถึง 1,373,060 ครั้ง และพี่สาวเจนนี่ สมาชิกวง Blackpink เหมือนกัน เจนนี่ถูกพูดถึง 1,010,138 ครั้ง แอดว่าลิซ่าคงไม่ได้แค่ขึ้นเวที แต่เหมือนสะกดทั้งทะเลทรายให้กรี๊ดชื่อเธอ ความนิยมขนาดนี้ แอดว่าต้องให้รางวัลตัวแม่ แห่งโคเชลล่าไปเลย ปิดท้ายด้วยงาน Met Gala วันที่ 5 พฤษภาคม 2025 ที่แอดเพิ่งแก้ต่างเรื่องชุดไป งานนี้ลิซ่าก็ไม่ยอมน้อยหน้า ครองอันดับหนึ่ง คนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ด้วยยอด 1,182,098 ครั้ง ตามมาด้วย ฟรีนสโรชา ถูกพูดถึง 879,199 ครั้ง และเจนนี่ 134,333 ครั้ง ซึ่งแอดต้องบอกว่าประทับใจฟรีนมาก น้องเป็นนักแสดงไทยที่ไปยืนเฉิดฉายท่ามกลางซุปเปอร์สตาร์โลกได้ ส่วนน้องลิซ่าของเรา น้องทิ้งห่างแม้แต่ตัวแม่แฟชั่นอย่าง นิกกี้มินาจถูกพูดถึง 103,901 ครั้ง และริฮานน่า 92,986 ครั้ง ไปแบบสบายๆ แอดเห็นแล้วถึงกับต้องปรบมือ เพราะนี่คือการพิสูจน์ว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ไอคอนเคป๊อปแต่เป็นไอคอนแฟชั่นระดับโลก แอดว่าลิซ่าคือของจริง ไม่ว่าจะงานเพลง งานแฟชั่น หรืองานภาพยนตร์ น้องก็ปังได้ทุกเวที ตัวเลขจาก Brandwatch นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ก็พอพิสูจน์แล้วว่า ทุกครั้งที่ลิซ่าปรากฏตัว โลกโซเชียลต้องลุกเป็นไฟ แอดชอบที่ลิซ่าไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง จากเด็กสาวชาวไทย สู่ซูเปอร์สตาร์ที่ทั้งโลกจับตามอง แถมยังพาความเป็นไทยไปเฉิดฉายในเวทีโลกได้แบบนี้ แอดว่ามันสุดยอดเกินบรรยาย ลิซ่าคือตัวแทนของคำว่าปังไม่มีพัก ไม่ว่าจะออสการ์ โคเชลล่า หรือ Met Gala น้องก็ครองอันดับหนึ่งในใจแฟนๆ และโซเชียลมีเดียได้ทุกครั้ง แอดขอชื่นชมจากใจว่าน้องเก่งมาก สวยมาก และเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยอย่างแอดได้เห็นว่า ความฝันมันไปได้ไกลแค่ไหน หวังว่าทุกคนจะรักและ support ลิซ่ากันต่อไป เพราะแอดเชื่อว่าน้องยังมีอะไรเด็ดๆ รอให้เรากรี๊ดอีกเพียบ